สวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่าน คืนนี้ลงดึกหน่อยนะครับ ลงดึกกันหน่อย เพราะว่านั่ง หาสูตรเลขสองตัวล่างอยู่นะครับ เอามาทั้งหมดหลักสิบ ห้าสูตรหลักหน่วยแปดสูตรนะครับ วันนี้ที่มาลงลงแบบ ตัด แบบ แต่ละสูตรคือจะต้องไม่ผิดถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดก็เท่ากับว่าเลขที่ออกมาผิดเลยนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ว่าผม ตัดให้เหลือน้อยชุดที่สุดนะครับ ให้สมาชิกได้ไปเสี่ยงดวงกันก่อนนะครับคือให้เลขน้อยชุด ส่วนที่ว่า ให้เยอะกว่านี้ก็เดี๋ยว จะลงตามหลังนะครับอันนี้คือตัดตัด คือได้เลขน้อยชุดไปก่อนนะครับ เผื่อสมาชิกได้พาไปวิเคราะห์นะครับ ได้พาไปวิเคราะห์ได้เอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับลอตเตอรี่นะครับเลขท้ายสองตัวหลังก่อนนะครับ นะครับผมก็ เอามา ตัดนะครับหลักสิบนะครับทั้งหมดห้าสูตรนะครับ หลักหน่วยแปดสูตรนะครับ ตัดมาเลยนะครับหลักสิบห้าสูตรก็ได้ตัวเด่นนะครับเลขสี่กับเลขเจ็ดเลขเจ็ดนะครับ สูตรหลักหน่วยแปดสูตรนะครับ ได้ตัวเด่นคือเลขศูนย์แปดตัวนะครับ เลขเก้าแปดตัวนะครับ ตัวเลขแปดนี่ได้เจ็ดเจ็ดตัวนะครับก็ตัวสำรองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการตัดสรุปเลขนะครับก็ขอ ขอขออนุญาตนะครับคำเตือนให้หน่อยนะครับ คำเตือนนะครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการ เสี่ยงโชคโดยอาศัยข้อมูลตัวเลขนะครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ รัฐบาลนะครับไม่สนับสนุน ไปเล่นการพนัน สิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ ผมจะ ตัดให้ สมาชิก ได้ ได้เห็นไปก่อนนะครับชุดนี้นะครับจะเหลือเลขน้อยชุดนะครับคือตัด แบบว่า ฟันธงมาเลยนะครับหลักสิบห้าสูตรไม่มีสูตรใดผิด หลักหน่วยแปดสูตรไม่มีสูตรใดสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนะครับ ก็จะออกเลขมาน้อยชุดนะครับเหมือนวันที่แล้วนะครับผมก็ ตัดแบบฟันธงไปเลยแต่ ไอตัวสำรองนะครับผมก็ไม่ได้เอามาใช้ไม่ได้เอามาลงนะครับ เอาตัวจริงทั้งนั้นเลยก็ เลขเลยผิดไปนะครับ อันนี้ก็ผมจะ ลง ฟันธงไปก่อนนะครับ ให้เลขน้อยชุดไปก่อนนะครับ นะครับเรามาดูกันนะครับ หลักสิบก็ได้เลขห้าเลขสี่นะครับกับเลขเจ็ดนะครับ <coughs> หลักสิบก็ได้เลขสี่กับเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วยก็ได้เลขศูนย์กับเลขแปดเลขศูนย์เลขแปดเลขเก้านะครับ หลักหน่วยก็ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ แล้วก็แล้วก็แปดนะครับ แล้วก็เก้านะครับ ส่วนหลักสิบนะครับก็ได้ เลขเจ็ดกับเลขสี่นะครับ เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ได้ เลขแปดนะครับ เลขศูนย์เลขศูนย์ เลขศูนย์ได้แปดแปดตัว เลขแปดได้เจ็ดตัวนะครับ ได้เจ็ดศูนย์นะครับ เลขเก้าได้แปดศูนย์นะครับ ก็ง่ายๆนะครับคือไม่ต้องตัดเยอะ ไม่ต้องตัดเยอะนะครับเอาเลขสรุปมาถึงก็ลงให้ดูเลยนะครับ ตัวควันธงเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาเอาสูตรดับนะครับ ถ้าเราเอาสูตรดับแบบงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วสูตรดับเอาหลักแสนมาบวกสี่ ก็ ผิดนะครับผิดสองงวดซ้อนเลยครับ ผิดสองงวดซ้อนเลยนะครับ หลักแสนนะครับเลขเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งก็ออกนะครับ เลขศูนย์เลขดับออกถ้าเราเราผิดนะครับ งวดก่อนนู้นหลักแสนนะครับ เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสามนะครับ ออกหกสามแล้วก็ผิดอีกนะครับ ถึงวันนี้ถ้าเราเอา หลักแสนนะครับ หลักแสนคือห้านะครับ ห้าบวกสี่นะครับ เท่ากับเก้านะครับ เท่ากับเก้า ถ้าเก้าไม่มานะครับ ถ้าเก้านี้ไม่มานะครับตามสูตรนะครับ ถ้าเก้าไม่มานะครับ ก็จะเหลือสี่ชุดคือเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็สี่แปดเจ็ดแปดนะครับ แต่ถ้าเรามาดูสูตรเลขดับล่างนะครับ เลขดับล่างนะครับ ดับเลขเจ็ดสองศูนย์นะครับวันนี้ เลขเจ็ดสองศูนย์แต่ว่าสูตรนี้เคยเคยหลุดมาสองครั้งนะครับสูตรนี้เคยหลุดมาสองครั้ง เอ่อ วันนี้ออก ออกเก้าเก้าสามนะเก้าเลยนะครับเก้าหนึ่งนะครับวันนี้ออกเก้าหนึ่ง หลุดมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ มาสี่สี่ก็หลุดครั้งหนึ่งนะครับสองครั้งสูตรนี้นะครับวันนี้ได้เลขเจ็ด สูตรนี้ก็ หลุดครั้งเดียว งวดที่ออกสามศูนย์นะครับ วันนี้ก็ได้เลขเจ็ด ถ้าเรามั่นใจว่าสูตรนี้ออกนะครับก็ยังตัดได้อีกนะครับ แต่ อย่างไรก็ท่านอย่าลืมนะครับว่า เลขในในกลุ่มนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้านะครับเลขกลุ่มนี้จะต้องมาเลขล่างหนึ่งหนึ่งถึงสองตัวนะครับ ต้องมาเลขล่างหนึ่งถึงสองตัวนะครับ เหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับเลขล่างก็มาหนึ่งสี่สองตัวนะครับ มาเลยนะครับสองตัวนะครับ แต่ก็มาเลขสามตัวบนก็ครบเลยนะครับเก้าเก้าศูนย์นะครับ เหมือนว่าที่ออก เก้าห้าหนึ่งนะครับสองตัวหกหกสามนะครับดูของนู้นนะครับ นะครับเก้าห้าหนึ่งก็มีเลขเก้าหลักร้อยนะครับ เลขเก้าหลักร้อยผมเคยบอกนะครับว่าตำแหน่งนี้คือหลักร้อยอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เลขหนึ่งหลักหน่วยนะครับ เลขห้ากัดไปตัวเดียวส่วนเลขสองตัวล่างออกหกสามนะครับเลขหกมีนะครับเลขสามก็มีนะครับ คือเลขล่างส่วนมากจะต้องติดอยู่ในในนี้หนึ่งตัวนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ที่ไม่มีในกลุ่มนี้นะครับที่ไม่มีในกลุ่มนี้นะครับก็ไม่มีเลขศูนย์นะครับ ไม่มีเลขศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ไม่มีเลขห้านะครับ หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้านะครับ ศูนย์กับห้านี่คิดว่าคง คงจะจะมาได้สักตัวนะครับเลขล่างนะครับ น่าจะน่าจะมาได้สักตัวนะครับเลขล่างหรืออาจจะไม่มาเลยนะครับ ถ้าในในนี้ไม่มาเลขล่างเลยนะครับ ถ้าในนี้ไม่มาเลขล่างเลย เลขที่น่าจะเป็นนะครับตัวเดียวก็น่าจะเป็นสี่แปดนะครับ ถ้าเราคิดตามสูตรกันนะครับไอ้ห้าหลักแสน บวกด้วยสี่เท่ากับดับเก้านะครับเพราะมันออกหลุดมาสองงวดแล้วงวดนี้งวดที่สามไม่น่าจะหลุดนะครับ สมมติเราเลขเก้าไม่มีนะครับสมมุติว่าเลขเก้าไม่มี นะครับ สมมติเลขเก้าไม่มีนะครับ หนึ่งสูตร ต่อไปนะครับ เราคิดว่าถ้าหากว่า ในในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มนี้ มาเลขสองตัวล่างเหมือนเดิมนะครับ มาเลขสองตัวล่างเหมือนเดิมนะครับ ในกลุ่มนี้มาเลขสองตัวล่าง ครบเหมือนเดิมนะครับไม่มีศูนย์กับห้านะครับ ถ้าไม่มีศูนย์นะครับ สี่ศูนย์นี้ก็ตัดนะครับเจ็ดศูนย์นี้ก็ตัดนะครับ ก็ไปเหลือชุดเดียวนะครับคือสี่แปดนะครับ ไปเหลือสี่แปดชุดเดียวนะครับ สี่แปดก็อยู่ในกลุ่มนี้พอดีนะครับเลขสี่ก็มีนะครับเลขแปดก็มีนะครับ คือไอ้ประเด็นเลขเจ็ดนี้นะครับประเด็นเลขเจ็ดนี้ก็คือมาดูสูตรเลขดับนะครับ เลขเจ็ดนะครับคือสูตรนี้มันก็ดับเจ็ดนะครับ สูตรนี้ดับเจ็ดแต่เคยหลุดมาครั้งนึงนะครับเคยหลุดมาครั้งนึงงวดที่ออก สามศูนย์นะครับ ไปสูตรที่สองนะครับสูตรนี้ก็ วันนี้ก็ดับเจ็ดด้วยนะครับ สูตรนี้ก็เคยหลุดมาสองครั้งนะครับ เคยหลุดมาสองครั้งเก้าเก้าหนึ่งกับ เก้าหนึ่งกับ สี่สี่นะครับ เคยหลุดมาสองครั้งนะครับ มางวดเมื่อวันซืนนะครับที่ เราก็มั่นใจว่ามันมันไม่น่าจะผิดซ้ำนะครับเลขเลขเลขหนึ่งนะครับแต่ก็ <coughs> สูตรมาผิดซ้ำนะครับ เลขเจ็ดนี่บวกด้วยสี่นะครับ เจ็ดบวกสี่ เท่ากับหนึ่งนะครับ ปกติเป็นเลขดับล่างนะครับปกติเป็นเลขดับล่าง ก็ ยังมานะครับทำให้เราผิดไปด้วย <coughs> วันนี้ตามหลักนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าก็คิดว่า <coughs> จะไม่มาเลขล่างนะครับแต่ว่าจะมาก็มาน้อยนะครับ หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าจะมาก็มาน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ทุกสูตรทุกประเด็นนะครับ ถ้าในกลุ่มนี้ ยังมาครบสองตัวนะครับ สรุปว่าศูนย์กับห้าไม่มีนะครับ ศูนย์กับห้าไม่มีนะครับ และก็เกิดว่า สูตรดับของของในสูตรดับเลขล่างนะครับเลขเจ็ดดับสองสูตรนะครับ เลขเจ็ดดับสองสูตรตัดออกไปนะครับ เลขเจ็ดดับสองสูตรตัดออกไป แล้วก็ สี่บวกห้านะครับได้กับเก้า มันออกมาได้สองสูตรออกออกมาได้สองงวดนะครับงวดนี้ไม่น่าจะออกนะครับก็เท่ากับว่าเลขเก้าไม่มีนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวฟันธงมาเลยนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับสี่แปด เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับเผื่อว่า เกิดเลขมัน มันเกิดมาสักทีนะครับชุดเดียวตัวเดียวนะครับเป็นได้นะครับ ชุดเดียวตัวเดียวเป็นได้นะครับสี่แปดนะครับ ชุดเดียวตัวเดียวเป็นได้นะครับสี่แปดนะครับ ผมเคยให้ท่านดูเลข <coughs> เลขล่างนะครับ เลขล่างที่วิ่งมาประจำนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ห้าห้าสี่แปดสองสามนะครับตำแหน่งนี้จะต้องมานะครับ ปีหนึ่งจะหลุดประมาณสองครั้งนะครับ สองครั้งอย่างสูงถ้าหลุดนะครับ ก็งวดล่าสุดที่หลุดไปก็งวดที่ออก หกสามนะครับ งวดที่ออกหกสามนะครับแปดแปดศูนย์สี่เจ็ดสองงวดนี้ออกหกสามก็เลยผิดไปนะครับ ผิดไปนะครับส่วนส่วนงวดล่าสุดเมื่อวานซืนนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหกสองสองนะครับก็มาออก หนึ่งสี่ก็เข้าปกตินะครับมาออกหนึ่งสี่ก็เข้ามาปกติ แต่มาวันนี้นะครับห้าสี่สี่แปดสองสามนะครับ <coughs> ห้าสี่สี่แปดสองสามก็คิดว่าน่าจะเข้าเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ก็คิดว่าน่าจะเข้าเหมือนเดิมเลขนี้ สองสามสี่ห้าแปด <coughs> คิดว่าน่าจะเข้าเหมือนเดิมสองสามสี่ห้าแปดนะครับ ถ้าเกิดว่า เลขในนี้ มาเหมือนเดิมศูนย์กับห้าไม่มี เดี๋ยวนี้จะต้องมา คู่ล่างหนึ่งคู่นะครับเหมือนงวดที่แล้ว หนึ่งสี่นะครับ ยังไงก็ <coughs> เอาตัวเดียวไปก่อนนะครับใครได้ดูคลิปนี้แล้วก็เอาตัวเดียวไปก่อนนะครับไปลองซื้อลอตเตอรี่ตั้งไว้ก่อนนะครับพอเหลือชุดเดียวนะครับ ถ้าสูตรทุกสูตรนี้ที่ผมลงไปนะครับไม่มีสูตรหนึ่งสูตรใดผิดนะครับหลักสิบ ไม่ผิดสักสูตร หลักหน่วยล่างก็ไม่ผิดสักสูตรนะครับ หลักหน่วยล่างก็ไม่ผิดสักสูตร ทุกสูตรมีความขลังในตัวเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นความเสี่ยงเพราะเราตัดเหลือตัวเดียวนะครับ เราตัดเหลือตัวเดียว ไม่เหมือนงวดที่แล้วตั้งงวดที่แล้วนะครับมันก็ ถ้าผมตัดแบบ แบบเผื่อเลขนะครับที่จริงก็ไม่ผิดนะครับ ครับงวดที่แล้วนะครับมันออกหนึ่งสี่นะครับเลขหนึ่งก็มีนะครับ มันมีหนึ่งสองสามสี่นะครับในห้าสูตรเลขหนึ่งก็มีสี่สูตรนะครับ เลขหนึ่งก็มีสี่สูตรแต่ผมตัดควันตรงมาเลยผมบอกว่า ตัวไหนที่มีในทุกสูตรเอามาลงเลยนะครับ จะไม่มีตัวสำรองนะครับของผม จะไม่มีตัวสำรอง ตัวสำรองคือควันธงเลยว่ามาก็มาไม่มาก็ตัดไปเลยนะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็ เลขสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าในหกสูตรเลขสี่ก็มีอยู่ห้าสูตรนะครับปิดไปสูตรเดียวปิดสูตรเดียวนะครับหลักหน่วยงวดที่แล้ว หลักสิบงวดที่แล้วก็ปิดไปสูตรเดียวนะครับ ครับสองสูตรนี้ปิดไปสูตรเดียวอย่างละสูตร เลขก็เลยมาออกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ส่วนเลขดับงวดที่แล้วนะครับเลขดับก็เลขหนึ่งเลขหนึ่งก็บอกไปแล้วนะครับว่า หลักแสนนะครับหลักแสนบวกสี่คือเลขเจ็ดนะครับ หลักแสนเลขเจ็ดนะครับบวกสี่ก็เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับหนึ่งผมเลยเลยลงให้ว่าเป็นเลขหนึ่งดับไปด้วยนะครับ เป็นเลขหนึ่งดับไปด้วยนะครับส่วนไอ้ห้าหก ห้าหกแปดเก้านะครับอยู่ในนี้นะครับ ห้าหกแปดเก้าอยู่ในกลุ่มดับ ห้าหกแปดเก้าอยู่ในกลุ่มนี้นะครับมีเลขเก้านะครับเลขหกนะครับเลขห้านะครับเลขแปดนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดในนี้นะครับ สูตรนี้ก็เคยหลุดมาครั้งเดียวนะครับ หลุดมาครั้งเดียวหกงวดเดียวหกเจ็ด งวดนี้ก็ได้เลขสองครับ คือถ้าเราเล่นแบบ มีตัวเผื่อนะครับ มีตัวเผื่อนะครับแบบงวดที่แล้วนะครับผมก็ ลากไปเลยว่าศูนย์มีกี่ตัวตัวไหนสำรองตัวไหนแต้มน้อยที่สุดก็ไม่ต้องเอามาลง แต่ของผมเนี่ยผมเอาแต้มที่ว่าครบทุกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าศูนย์มีห้าสูตรก็ใส่ไปเลยนะครับ สี่มีห้าสูตรก็ใส่ไปเลยนะครับ ห้าก็มีห้าสูตรก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาตัวสำรองใส่ ปิดไปแค่สูตรเดียวนะครับเลขหนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็ปิดไปแค่สูตรเดียวนะครับเลขสี่นะครับในหกสูตร ถูกไปห้าสูตรนะครับ ถูกไปห้าสูตร วันนี้ผมก็เอาสูตรเดิมมาลงนะครับเอาสูตรเดิมมาลงในนี้นะครับแต่ว่าสูตรนี้ยกออกไปนะครับ สูตรนี้ที่ผิดนี้ยกออกไปนะครับกับสูตรนี้ที่ผิดนี้ยกออกไปนะครับ ยกออกไปถ้าว่าสูตรทุกสูตรในนี้เหมือนเดิมยังมีความขลังยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ ก็จะออกมาเหมือนเดิมนะครับ จะออกมาตัวน้อยชุดนะครับ น้อยชุดก็คือ น่าจะเป็นสี่แปด หรือสี่ถ้าเลขเก้านี่ดับนะครับถ้าเลขเก้านี่ดับสมมติว่าเลขเก้าดับหลักแสนบวกด้วย เลขสี่แต่กับเลขเก้าดับ ถ้าเลขเก้าดับก็เหลืออยู่เลขศูนย์ ก็ได้สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ถ้าหากว่า เลขในนี้มาครบ เลขนี้มาครบก็เลขศูนย์ไม่มีอีก เลขศูนย์ไม่มีอีก ถ้าจะออกเลขเจ็ดหลักสิบก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะครับเลขเจ็ดก็ดับ สองสูตรนะครับเหลือที่ไม่มีสูตรที่ไม่มีตัวตำหนิเลยนะครับทั้งหมด เหลือสี่แปดตัวเดียวนะครับ เหลือสี่แปดตัวเดียวที่ว่าไม่ไม่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ใน หลักสิบห้าสูตรหลักหน่วยแปดสูตรนะครับ หลักสิบก็ สี่กับเจ็ด ตัวเต็งนะครับหลักหน่วยก็ศูนย์นะครับศูนย์ หลักหลักหน่วยก็มีศูนย์มีแปดมีเก้านะครับ มีศูนย์มีแปดมีเก้านะครับ อย่างไรก็ถ้า ใครคิดเร่งรีบเร่งด่วนนะครับก็ลองไปจัดซื้อไว้ก่อนนะครับตัวนี้นะครับสี่แปด จัดซื้อไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็ กันพลาดเกิดว่าสูตรนี้มาครบจริงๆแล้วก็เลขดับก็ดับจริงๆนะครับ ดับจริงๆเลขนี้ตัวนี้ก็มาจริงนะครับ อันนี้ผมตัดแบบน้อยให้เหลือน้อยชุดไปก่อนนะครับ ส่วนเลขที่ว่าผมจะตัด ไม่ให้ คือแบบ แบบแบบตัดเป็นแบบว่า โอกาสที่จะผิด ให้มีน้อยที่สุดก็คือตัดให้เหลือหลายชุดให้เหลือหลายชุดนะครับ เพราะเลขเหลือชุดเดียวเนี่ยมันมันโอกาสโอกาสพลาดมันมีเยอะนะครับ เลขเหลือชุดเดียวโอกาสพลาดมีเยอะนะครับ แต่ก็ เอาไป เสี่ยงดวงไว้ก่อนนะครับสี่แปดนะครับ มันคล้องจองกันหมดพอดีนะครับ ในกลุ่มของ ในกลุ่มของเลขสามตัวทั้งสี่ชุดนะครับ ก็สี่แปด ก็มันมาอันนี้ก็ สี่หนึ่งก็มานะครับอันนี้หนึ่งสี่ก็มานะครับครบในนั้น ในนี้ก็หกสามก็มาครบในนี้นะครับ หกสามก็มาครบ อันนี้ หนึ่งสี่ก็มาครบ วันนี้มีส่วนนะครับมีส่วนมาครบนะครับ ถ้าเกิดว่ามีถ้ามีส่วนมาครบในนี้ก็สรุปว่าเลขต้องออกสี่แปดครับ เลขต่อสี่แปดนะครับ เอ่อส่วน ส่วน ไอตัวเต็งนะครับตัวเต็งไอตัวสำรองวันนี้ถ้าเคยมีสูตรดีๆนะครับถ้าเกิดว่ายังอยู่ในกลุ่มเลขพวกนี้อยู่นะครับก็ลองลองพามาเสี่ยงดวงดูนะครับ ลองไปเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงดูนะครับ แต่ว่าผมมันให้ชุดเดียวก่อน เฉพาะ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมตัดให้เหลือตัวเดียวก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันดวงดีขึ้นมาจริงมันถูกนะครับก็คุ้มนะครับในร้อยชุดเหลือชุดเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับพาไปเสี่ยงโชค ซื้อลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยนะครับ เลขสองตัวล่างนะครับของงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับจะสิ้นปีแล้วนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ก็ขอให้ สมาชิก สมาชิกแฟนหวยทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุข ความเจริญนะครับ มีโชคมีลาภนะครับมีเงินมีทองปีใหม่จะได้เที่ยวปีใหม่จะได้ทำบุญนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝาก ความ อนุเคราะห์จากท่านสมาชิกนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมลงก็ท่านจะได้รู้ก่อนใครนะครับ แต่อย่าลืมนะครับเลขมีเข้ามีออกนะครับมีผิดมีถูก ให้อภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่รู้ว่าเลขของฉลาก จะออกเลขอะไรนะครับเราก็ไม่รู้นะครับ ยังไงก็กดคอมเมนต์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมก็ใช้เวลาไปหลายนาทีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ